นี่ มองอะไรกันล่ะ ไม่เคยเห็นเจ้าสาวหรือไง
คุณหนูดังขาขอมือขวาหน่อยค่ะ
ได้เลย
เธอเสร็จแน่
นายนั่นแหละ เสร็จฉันแน่ จืดอย่างนายเนี่ย จะเอาอะไรมาชนะฉัน แน่จริงอ่ะ เสร็จงานเนี้ย ต่อยกันไหมล่ะ
อย่างฉันน่ะเป็นคนใช้สมอง ไม่ใช่ใช้แต่กำลังอย่างเธอหรอกยาย ยายสมองลาเอ้ย
นายมันปอดแหกไปเองอ่ะไอ้หน้ามะม่วง
เธอต่างหากพวกใช้กำลังยายสมองลา
ปอดแหก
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 สมองลาสมองลาสมองลา
ยังไม่อยากแต่งงานใช่ไหมลูก แคนเซิลทันนะ
เร็วๆหน่อยสิคุณ คนอื่นเขารอคิวตั้งเยอะแยะรถรถไปเสียเวลาคนอื่นเขา
เป็นสะใภ้ฉันนะ ไม่ง่ายอย่างที่เธอคิดหรอกนะ เดี๋ยวเธอเจอดีแน่
ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรนะลูกนะ รักกันนานๆอย่าถือสาอะไรแม่เขาเลยลูกอ้าลูก
สู้ๆนะ เบาๆมือหน่อยนะลูก
พ่อ
แน่สิวะ ซ้อมกันมาอย่างดี
หมูดำ หมูดำ หมูดำ
สวัสดีค่ะขอขัดจังหวะนิดนึงนะคะพบกับผลงานเพลงจีหอยเลยค่ะ
นี่หมูดำ จะทำอะไรฮะหยุดตรงนี้นะ ฉันบอกให้หยุด คิดว่าทำแบบนี้ จะชนะฉันได้งั้นเหรอ เก่งเก่ง เก่งมาก หยุดได้แล้วหยุดได้แล้ว
กำนันค่ะกำนันค่ะ ได้เลิกส่งตัวเบาสาวแล้วล่ะค่ะ
อ่ะ ฮ่าดี
ได้เลิกส่งตัวแล้ว ทีนี้ คงเป็นตาฉันบ้างสินะ
พี่หนอม ทำไงดีเล่า พี่หนอมไป แทนหน่อยดิ
น้อง น้องก็อยากไปแทนนะคะแต่น้องไม่ใช่แฟนต้องทำแทนไม่ได้อะค่ะ
พี่หนอม
ได้ได้ไปใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะอีกภารกิจเดียวนะคะ
พร้อมหรือยังล่ะฮะ
ลูกทั้งสองคนแต่งงานกันแล้ว ก็เหมือนกับแม่น้ำทั้งสองสายไหลมาบรรจบกัน กลายเป็นแม่น้ำใหญ่ แล้วก็ไหลลงสู่ทะเล ทะเลแห่งคู่ชีวิต
พอเหอะน้ำเน่าจริงๆเลย นี่อยู่ได้ก็อยู่อยู่ไม่ได้ก็เลิกเลิกกันไปนะลูกนะ
นี่คุณลูกเพิ่งแต่งงานพูดให้มันเป็นมงคลหน่อยสิ เอาเจ้าบ่าวเจ้าสาวนอนได้ละ
อืม
นะ ไป ออกไปกันได้แล้วไปเถอะไปเถอะ ไป
อืมไม่ไปอ่ะฉันจะดูลูกก่อน
โอ้จะไปดูทำไมลูกเรามันก็โตเป็นหนุ่มแล้วตอนนี้มันก็อยู่บนเตียงกับภรรยาของมันซึ่งโตเป็นสาวแล้วนี่สามีภรรยาหนุ่มสาวอยู่ด้วยกันในห้องสองต่อสองคุณคิดดูสิไม่ต้องห่วงนะไปไปเถอะ
ตอนแรกก็ไม่ห่วงเลยตอนนี้ฉันห่วงแล้วอะ ทุติยาทุติยาของแม่
ไปไปไป ไปได้แล้ว
กลับบ้านแล้วเถอะลูก
เฮ้ยแดงช่วยกันหน่อยดิ ไปเร็ว
ทุติยาโอ๊ยปล่อยฉันนะทุติยาทุติยา
อย่าให้เหลือ
ไปเถอะคุณจะไปห่วงทำไมแล้วลูกนี่ห่วงผมนี่
ฉันจะอยู่กับลูกปล่อยฉันนะ
ไปเถอะ ห่วงผมดีกว่า
เรียบร้อย
เจ้าบ่าวเจ้าสาวส่งตัวของหอเรียบร้อยแล้วค่ะ ไอ้บุญโฮมไปจุดพลุเอาเลิกเอาใช้หน่อย จัดให้
แบ่งแบ่งแบ่งกันแบ่งกัน เลิกงามยามดีบุญโฮมที่อย่างก็จุดเดียวสองอันเลย ระวังโดนหน้านะเอาตั้งตั้งไว้อืมเออได้แหละทำเลยออกไปแล้ว สุดยอด โอ้โหเป็นสิริมงคลที่เหลือเกินโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ดีจริงไหม ไม่เปิดดูให้เห็นข้างในรู้ได้ไง
โอ้โหนี่เป็นไงยิงคู่ด้วยยิงคู่ด้วย
แม้จะมองว่าฉันดำฉันก็ดำคำไม่เปิดดู
นี่นางหนอม
ได้ไงเธอ
ข้ามีลางสังหรณ์นะ
ไม่ได้คอย
ว่าข้าต้องได้หลานชาย
ขอให้สมหวังดังใจนะคะกำนัน
เธอก็ไม่เข้าตาฉัน อย่าเกิดมาหลงรักคนตัวดำก็แล้วกัน ถ้าเกิดมาหลงรักกันสักวันจะรู้ว่าดีไงอย่าเกิดมาหลงรักกันเวลาที่มาชิดใกล้เกลียดอะไรโบราณว่าไว้ได้อย่างนั้นระวังไว้เถอะเธอ ก็ไม่ได้คอยเธอมารักหรอกฉันไม่แค่ไม่สนหรอกบอกเลยว่าคนอย่างเธอก็ไม่เข้าตาฉัน อย่าเกิดมาหลงรักคนตัวดำก็แล้วกัน ถ้าเกิดมาหลงรักกันสักวันจะรู้ว่าดียังไงอย่าเกิดมาหลงรักกันเวลาได้มาชิดใกล้เกลียดอะไรโบราณว่าไว้ ได้อย่างนั้นระวังอย่าเกิดมาหลงรักคนตัวดำก็แล้วกัน ถ้าเกิดมาหลงรักกันสักวันจะรู้ว่าดียังไงอย่า